สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานดีที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะมาค่ะทุกคนเช้านี้นะคะเราตั้งชื่อ random ว่าคุณมีดีกว่าที่คุณคิดเพราะอะไรคะนะคะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่เรารู้ว่าคุณมีดีกว่าที่คุณคิดนะคะไม่มีใครเลียนแบบคุณได้แน่นอนพลังงานของคุณสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวคุณกำลังจะนำส่งคุณให้คุณได้รับนะคะคุณนี่แหละเป็นคนที่นะคะไม่สามารถไม่มีใครเลียนแบบคุณได้คุณมีดีของดีมากกว่าที่คุณเห็นมากกว่าที่คุณคิดนั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะเราตั้งชื่อว่าคุณนะคะมีดีกว่าที่คุณคิดสิ่งที่คุณคิดมันอาจจะดีกว่านะคะแล้วพลังงานของคุณคุณคิดว่าคุณมีโอกาสแบบนี้ไม่ใช่โอกาสของคุณดีกว่านี้ตรงคิดและทำแบบนั้นนะคะนี่คือพลังงานของคุณที่ส่งมาถึงนะคะไพ่นี้คุณมีดีกว่าที่คุณคิด 1,000,000%ค่ะมาค่ะนี่คือพลังงานของคุณที่ส่งมาถึงไพ่ไพ่อยากบอกอะไรพลังงานของคุณนะคะที่อยู่ในกระแสเลือดคุณอยู่ในจิตวิญญาณของคุณบอกว่าตัวตนของคุณมีดีกว่าที่คุณคิดและใครก็ไม่สามารถเลียนแบบได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนที่มีวาสนามีบารมีไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนับจากนี้ให้คุณมั่นใจว่าตัวเองมีศักยภาพมากพอนะคะมีความเก่งมากกว่าคนอื่นไม่มีใครเลียนแบบคุณได้เฟยก็คือเฟยกู้เฟยก็คือกู้เฟยต่างคันกำเดียวก็คือคนละขั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะความสุขความยิ่งใหญ่ของคุณกำลังจะก้าวเข้ามาหาคุณนี่คือพลังงานของคุณที่แท้จริงคุณอยากมีความสุขนี่คืออะไรคะ นี่คือ Six นะคะ Six of Cups นะคะความสุขของคุณคุณสร้างได้ด้วยตัวคุณเองไม่ต้องไปร้องขอจากใครมีแต่คนเขาจะมาขอจากคุณขอให้คุณรักนะคะมีคนมาแอบชอบคุณอยู่ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ DM Page การเงินการทองของคุณสะพรั่งความสวยของคุณสะพรั่งไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ผิวพรรณคุณจะเหลือคุณจะผ่องนะคะผ่องผิวพรรณของคุณจะผ่องใสเลยค่ะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่แล้วความสุขสร้างได้ตัวเองจนคนอื่นเขาอิจฉาเขามองว่าทำไมคุณถึงมีความสุขจัง นะคะ คุณไปทำอะไรมา จนบางคนถามว่าคุณกินวิตามินนู่นวิตามินนี่เหรอ ไม่ใช่นะคะ ยิ่งคุณเป็นผู้ชายเหมือนกัน นับจากนี้นี่แหละค่ะ คุณมีดีกว่าที่คุณคิด คุณจำไว้เลย พลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณที่ส่งมายังไพ่ เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้ ไม่ว่าตอนเช้าหรือตอนไหน ให้คุณรู้เลยว่าไว้เลยว่านะคะ โอกาสใหม่ๆ แล้วสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ยิ่งถ้าคุณ นะคะ เป็นผู้หญิงเข้ามาดู บางคนจะมีเบบีถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวคุณผู้ชายเข้ามาดู คุณอาจจะมีเบบีมีรักครั้งใหม่ เป็นรักต่างวัย นี่แหละค่ะ พลังงานออร่าในตัวคุณนะคะ ที่ใครไม่สามารถเลียนแบบคุณได้ พลังงานแห่งความแกร่ง แห่งการดึงดูด แห่งการเป็นผู้ให้ พลังงานบวกล้วนๆนะคะ เพราะว่านี่คือ The Empress เป็นผู้หญิงที่มองบวก เป็นผู้หญิงที่มั่งคั่งและร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สี่ดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่าง นะคะ ให้คุณรอเย็นให้พอรอให้เป็น รอแบบมีความสุขนะคะ คิดทบทวนเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ณ ช่วงเวลานี้ให้คุณเข้าใจพลังงานตัวเอง ถ้าคุณตอนนี้เข้ามาดูแล้วคุณยังสับสนว่าพลังงานของคุณมีดีจริงไหม ถ้าคุณไม่ศรัทธาตัวเอง แล้วใครจะศรัทธาตัวคุณ ถ้าคุณไม่ซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง คุณจะรอให้คนอื่นมาซื้อ แล้วเมื่อไหร่คุณจะได้ดอกไม้สวยๆนั้นคะ ทั้งที่ดอกไม้มันอยู่ตรงหน้าคุณจำไว้นะคะ ไม่มีอะไรจะดีเท่าตัวของคุณ พลังงานนี้มาเพื่อบอกคุณว่านะคะ หากคุณต้องการอะไร คุณจงใช้นะคะ ตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะ เข้าไปนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณอยากได้อะไร คุณโฟกัสที่เป้าหมาย แล้วเดินทางไปหาเป้าหมาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ตามแต่นับจากนี้ธุรกิจการงาน คุณจะต้องเดินทาง เดินทางหาเส้นทางใหม่ๆให้กับตัวเอง ยิ่งคุณเดินทางมากเท่าไหร่ เดินทางไกลๆ สมมุติว่าคนอายุ 50-60 หรืออะไรก็ตาม คุณขอให้คุณได้เดินทาง คุณจะเปลี่ยนพลังงานทันที อ้าวเดินทางไปข้ามบ้านไปเยี่ยมฝั่งโน้นซิ ไปญาติบ้านโน้นซิ แม้แต่ไปบ้านตรงข้าม พลังงานบ้านตรงข้ามอาจจะมีพลังงานดีๆ ให้คุณได้ไปเสพตรงนั้นก็ได้ นี่คือธุรกิจการงานของคุณ ชื่อเสียงการงานของคุณจะมีความโดดเด่นเมื่อคุณได้เดินทาง บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือน นั่นเองนะคะ นี่คือ Knight of Wands คุณอยู่ที่เดิมๆไม่ค่อยจะได้ค่ะนะคะ แล้วนี่คือต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะต้องรับรู้ณช่วงเวลานี้ พลังงานของคุณส่งมาถึงคุณโดยตรงนะคะ ว่าให้คุณนะคะ ถ้าสี่ดาบนะคะ หมายถึงว่าถ้าคุณเจอเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง มาทำให้พลังงานจิตของคุณติดลบ ให้คุณนะคะ คิดทบทวนแล้วลุกขึ้นมา แล้วก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายไปที่โฟกัสต่อค่ะ The Devil ระวังพลังงานลบๆนะคะ ดีค่ะ The Devil ออกมาตอนนี้ เพราะอะไรคะ ทุกคนมีพลังงานลบ เมื่อเราเสพความลบเข้าไป อะไรลบๆก็จะเข้ามาหาคน เมื่อคุณปลูกต้นไม้แห่งความทุกข์ คุณก็จะได้ความทุกข์ เมื่อคุณปลูกต้นไม้แห่งความเร่าร้อนนะคะ ความนินทาว่าอะไรนู่นนี่นั่น คุณก็จะได้แต่พลังงานลบๆ ความนินทาว่าร้าย เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะก้าวสู่พลังงานที่ดีๆ พลังงานร้อน พลังงานลบ พลังงาน negative จะไม่อยู่กับคุณอีกต่อไปนั่นเองนะคะ นี่คือถ้าคุณเข้าใจพลังงานนะคะ สิ่งที่มายั่วยุสิ่งภายนอกที่มายั่วยุคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้ามีนะคะ The Devil เนี่ย มันก็มีข้อดีของเขานะคะ ก็คือเขามาเตือนสติเราว่า เอ้ย อย่ามีอารมณ์ อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมนะ เมื่อมีคนมาต่อรองมายั่วยุเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับแม่หมอนะ เป็นไพ่ที่มาเตือนเรามากกว่า ไม่ใช่ไพ่ร้ายนะคะ แม้บางทีมันอาจจะเจอเหตุร้ายๆร้ายจนเรารู้สึกท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังมีโอกาส เรายังมีลมหายใจ แสดงว่าตรงนั้นไม่ใช่ที่ของเรา แค่นั้นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณได้เจองานอะไรที่มันท้าทายนะคะ สมมุติว่าคุณได้เจองาน คุณเดินทาง คุณอาจจะได้ปรับเปลี่ยนงานแล้วเจองานที่ท้าทาย ให้คุณรู้เลยว่า งานที่ท้าทายนี้แหละค่ะ จะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณ คุณเห็นโล่รางวัลอยู่นี่ไหมคะนะคะ นี่คือ7ไม้เท้าความสำเร็จอยู่ข้างหน้า อย่าโฟกัสที่ปัจจุบัน แม้ว่างานนั้นจะไม่มีใครทำเลยก็ตาม แต่ถ้าคุณได้รับมอบหมายให้ทำงานนั้นนะคะ คุณให้คุณรีบรับทำเลยค่ะ เพราะนั้นงานนั้นคือโอกาสสิ่งใหม่ๆที่จะนำพาให้คุณยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม คุณนี่แหละค่ะ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน และไม่มีใครทำ ลอกเลียนแบบคุณได้ แม้เขาจะก๊อปปี้คุณขนาดไหนนะคะ กู้เฟยก็คือกู้เฟย เฟยก็คือเฟย ต่างกันแค่ขั้นเดียวมันก็คือคนละขั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่มีใครเลียนแบบคุณได้ แม้เขาจะก๊อปปี้คุณขนาดไหน แม้เขาจะลอกเลียนแบบคุณขนาดไหน ทุกคนจะต้องมีความละอายใจที่ก๊อปปี้คุณนั่นเอง เราเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูแบบนี้นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะเจอเหตุการณ์ที่ว่ามีคนมาก๊อปปี้มาลอกเลียนแบบคุณ ให้คุณเข้าใจว่าให้คุณคิดเป็นพลังงานบอกว่า อ๋อ เขาอยากให้เราอ่ะ เขามีเราเป็นไอดอล คิดแบบนี้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดแบบนี้ คุณจะมีความสุขนะคะ อ๋อ นี่แหละ แสดงว่าเราเก่ง เราเจ๋ง เรามีความสามารถนะคะ เขาเลยมาก๊อปปี้เรา ไม่เป็นไรนะคะ บอกเขาก๊อปปี้ ถ้าเขาก๊อปปี้หรือเลียนแบบเรา ก็ไม่เป็นไร แล้วคิดแบบนี้ได้คุณจะสบายใจนะคะ แสดงว่าเรามีความสามารถมากพอไง เขาถึงมาก๊อปปี้เรา แสดงว่างานของเราเด่นพอสะดุดตาเขา เขาถึงมาก๊อปปี้เราไงคะ คิดแบบนี้นะคะ เมื่อรู้ว่าเขาก๊อปปี้ก็ไม่ต้องไปใส่ ก็ไม่ต้องเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม นะคะ ให้รู้แค่ว่าเราควรพัฒนาให้มากมากกว่าเดิม นั่นเองพูดกับตัวเองนะคะ เราควรพัฒนามากกว่าเดิม มากกว่าที่เป็นอยู่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ เมื่อเจอเขาก๊อปปี้งานเราหรืออะไรก็ตามแต่เขาลอกเลียนแบบเรานะคะ ไม่ต้องใส่สนใจให้คิดว่าเราคือต้นแบบนะคะ ต้นแบบเมื่อเราคือต้นแบบความสุขกายสบายใจครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุข เมื่อเราเป็นต้นแบบให้คนอื่นได้ ก็ดีนะสิคะนะคะ ถ้าคุณคิดแบบนี้นะ คุณมีดีมากกว่าคุณคิด เมื่อคุณคิดดี สิ่งดีๆก็จะมาหาคุณ ความสุขก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะคะ ถ้าไม่มีคนก๊อปปี้ ถ้าไม่มีคู่แข่ง แสดงว่าสินค้าของคุณไม่สะดุดตานะคะ ไม่สามารถนำมาพัฒนาเป็นโอกาสเป็นร้อยล้านพันล้านได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีคู่แข่ง หรือมีคนเอางานของคุณไปก๊อปปี้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เบอร์หนึ่งก็คือเบอร์หนึ่ง รักษาเบอร์หนึ่งให้ทรงคุณค่าไว้เท่านั้นพอต่อค่ะ แล้วยังไงต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณมีแนวทางใหม่ๆเสมอ ยิ่งคุณปล่อยวางได้เท่าไหร่ แนวทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ผลงานชิ้นใหม่ของคุณก็ยิ่งจะเปิดเจิดจรัส เมื่อคุณว่ารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันมีคนทำเยอะแล้วนะ หรือว่ามีคนมาเลียนแบบคุณนะ คุณก็มองหาโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเอง อย่าโฟกัสในจุดที่มันผ่าน หรือว่ามันอยู่ในตรงนี้ อย่าไปโฟกัส โฟกัสเป้าหมายว่าคุณจะทำยังไงนะคะ ให้สินค้าเนี้ยนะคะ มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวของคุณ คุณกำลังพัฒนาก้าวไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ คุณมาถูกทางแล้วค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณมีดีกว่าคนอื่นเขา คือพลังงานบวกนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้จะมีแต่ความสำเร็จมาสู่คุณ คุณโฟกัสที่เป้าหมาย คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อยังไม่สำเร็จ เมื่อมีใครก๊อปปี้ คุณก็ไปวาง คุณไม่ได้อยู่ระหว่างทาง แต่คุณโฟกัสที่ปลายทางนะคะ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ จะนำพานะคะ จะพาคุณให้ไปสู่เป้าหมาย คนที่เป็นเวอร์ชั่น 2025 คุณมองคุณที่เวอร์ชั่น 2025 ที่ปลายทาง คุณไม่ได้โฟกัสระหว่างทาง นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณมีและคนอื่นลอกเลียนแบบคุณไม่ได้ แม้เขาจะลอกเลียนแบบคุณแบบไหนก็ตามแต่ คุณมีดีพลังงานบวกนี้แหละค่ะ จงจำเอาไว้นะคะ พลังงานบวกของคุณเหนือกว่าใครๆค่ะ ทุกคนนะคะ The Devil บางคนนะคะ ไม่ต้องยึดติดค่ะนะคะ ถ้าธุรกิจการงานของคุณมีปัญหา แล้วคุณจะต้องรับผิดชอบทั้งองค์กร ให้คุณรู้ว่าคุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ เพราะคุณเป็นคนเก่ง เพราะคุณเป็นคนมีความสามารถ แล้วบางท่านนะคะ อาจจะท้อได้ค่ะ แล้วลุกขึ้นนะคะ ล้มได้ แต่ให้ลุกขึ้นมาให้เร็วที่สุด แล้วนะคะ สิ่งที่คุณพัฒนาจะเป็นไปตามที่คุณพัฒนา อย่าโฟกัสระหว่างทาง ทุกคนมีล้ม แต่ทุกคนต้องลุกขึ้นให้เร็ว แม่หมอก็เคยล้ม แล้วแม่หมอก็ลุกขึ้นมาเร็วนั่นเองนะคะ ทุกคน อย่าปล่อยเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ ให้เสียไปเปล่าๆนั่นเองนะคะ นี่คือ สิ่งที่คุณมี แล้วคนอื่นเขาไม่มี แล้วถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ พลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณ เพื่อที่จะให้คุณได้รู้ว่าไม่ต้องไปแคร์นะคะ สิ่งรอบข้าง เพราะคุณมีดีมากกว่าที่คุณคิดนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณเป็นคนมองโลกสวยอยู่แล้ว นี่คือคิงนะคะ แม้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ คุณอาจจะมีอารมณ์ร้อน แล้วนี่คืออะไรคะ King of Wands คุณเป็นคนมีศักยภาพ คุณไม่แคร์อะไรทั้งนั้นค่ะ คุณเป็นคนหัวก้าวหน้า คุณมีวิสัยทัศน์ที่ดี มีมุมมองที่ดีนะคะ มีวิสัยทัศน์ มี vision ที่โคตรดี มีกลยุทธ์ที่ปรับเปลี่ยนตลอดเวลา เมื่อคุณรู้ว่า อ๋อ คนนี้เขาก๊อปปี้งานคุณนะ เขาลอกเลียนแบบงานคุณนะ คุณก็ปล่อยวาง นะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเอง คุณมีโอกาสก้าวหน้าเสมอ นี่คือคิงถือไม้เท้า ออกกับเรื่องการงานหมดเลยค่ะ นะคะ คิงถือไม้เท้าคือความสำเร็จ คุณไม่ได้โฟกัสที่ตรงนี้ คุณโฟกัสที่พันล้าน ความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไร ลูกน้องบริวารของคุณพร้อมที่จะ support ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ของคุณกำลังจะก้าวเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้นั่นเองต่อค่ะ นะคะ นี่คืออะไรคะ Knight of Swords นะคะ บางท่านนะคะ บางท่านก็มีความเป็นกังวลระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณรู้ไว้ว่าถ้าคุณเจ็บป่วยหรือว่าคุณนอนไม่หลับให้พักผ่อนให้เพียงพอออกไปรีแลกซ์ออกไปข้างนอกนั่นเองนะคะ นี่คือ9ดาบนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ความสุขของคุณมาแล้วค่ะ เพราะว่า The Empress ให้โฟกัสที่ความสุขความพยายามของคุณมาถูกทางแล้ว นั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เห็นไหมเราบอกแล้วว่าถ้าคุณโฟกัสในสิ่งพลังงานบวกความสามารถของคุณมีล้นเหลือ นะคะ ที่ใครก็ไม่สามารถเลียนแบบได้ พลังงานจิตใจความดีของคุณนี่แหละค่ะ การเป็นคนที่มั่นคงแน่วแน่ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สู้แล้วก็ไม่เดินถอยหลังด้วย เมื่อคุณก้าวมาข้างหน้าห้ามถอยหลังเด็ดขาด เพราะข้างหลังเราไม่รู้ว่าจะเจอใครหัวเราะเยาะเราให้คุณเดินไปข้างหน้า เพราะข้างหน้าคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาบอกคุณไม่ว่าใครก็ตามนะคะ คนที่ประสบปัญหาเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน เขาส่วนมากคนรวยเขาจะเดินไปข้างหน้าเท่านั้น นั่นเองเขาจะไม่โฟกัสระหว่างทางนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆเขาจะไม่เก็บมาใส่ใจ เขาจะโฟกัสเรื่องการเงิน และนี่ก็คือการเงินสิคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of Pentacles รวยเหลือๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือนะคะ 9 เหรียญ การงานของคุณการค้าพาณิชย์ธุรกิจของคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะได้เงินก้อนโต เงินก้อนโตจากอะไรคะ จากหน้าที่การงานของคุณ จากธุรกิจของคุณบางคนจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ขายที่ขายทางนะคะ ขายบ้านค่ะ ขายบ้านหมายถึงว่าขายอสังหาริมทรัพย์ เป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ หรือรายได้ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ มาค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วว่าให้คุณโฟกัส นะคะ การงานและการเงินนะคะ แล้วก็ความสุขในชีวิต อะไรที่มันเป็น toxic ไม่ต้องไปโฟกัส มีแต่สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือ3เหรียญนะคะ โปรเจกต์งานบางคนนะคะ เมื่อคุณโฟกัสที่เป้าหมาย โฟกัสในเรื่องการเงินการงานความสุขในชีวิตในครอบครัวของคุณ ความสุขนั้นก็จะเข้ามาหาคุณเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนี่คือ3เหรียญ3เหรียญคือธุรกิจการงานที่คุณวางแผนไว้ลงมือทำไปแล้วล่ะค่ะนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้เก็บออม เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในธุรกิจของคุณแล้วนั่นเองนะคะ หมายถึงว่าหน้าที่การงานของคุณนั่นเองต่อค่ะ บางคนหมด passion บางคนได้ออกจากงานนะคะ บางคนอาจจะได้ออกจากงาน ถ้าคุณเป็นพนักงานนะคะ คุณอาจจะได้ออกจากงาน แต่บางคนอาจจะไม่ได้ออกจากงาน แต่มันหมด passion กับตรงนี้แล้ว กับงานตรงนี้แล้วมีแต่อยากออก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 บางคนนะคะ แต่คุณก็บางคนอาจจะได้ออกบางคนถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าเห็นแก่องค์กรคุณก็ไม่ออกนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันขึ้นนี่ค่ะ9แล้วก็8ตัวหมด passion นั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ Page of Cups ขอบคุณค่ะขอบคุณให้อยู่กับตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มี sixth sense อยู่แล้วนะคะ ให้อยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้ามันมีอารมณ์สภาวะอารมณ์หมด passion ฟางเส้นสุดท้ายกับตัวคุณแล้ว ให้อยู่กับตัวเองนิ่งๆ ในเรื่องการงาน แล้วคุณจะมีสายสัญญาณที่ดี มาบอกว่าทางเลือกทางเดินของคุณจะเป็นเส้นทางแบบไหน เป็นเส้นทางที่แท้จริงนะคะ ถ้าอย่าไปขอคำปรึกษาใครนะคะ ให้อยู่กับตัวเอง แล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีที่สุดนะคะ เพราะบางคนเขาเอาถ้าคุณอยากออกจากงาน บางคนเขาก็บอกว่าออกมาแล้วก็จะทำอะไรล่ะ จะตกงานไหม เขาก็เป็นห่วงคุณนั่นแหละค่ะ บางคนก็จะบอกว่าออกไปแล้วจะงานใหม่จะดีกว่างานเก่าเหรอ บางทีงานใหม่อาจจะดีกว่างานเก่าก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะต่อค่ะ Temperance ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เรื่องสภาวะอารมณ์นะคะ สภาวะอารมณ์เป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะนะคะ บางคนไม่ได้ออกจากงานหรอกค่ะ เพราะขึ้นคิงถือไม้เท้า ตำแหน่งการงานทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะเคลียร์ได้ แม้ว่าบางครั้งคุณจะหมด passion แต่คุณกำลังจะได้มีโอกาสได้เปลี่ยนงาน หรือว่าเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานลบๆ พลังงานที่อคติว่าเราทำดีทำไมไม่ได้ปรับเงินเดือน คุณจะได้ปรับเงินเดือนแน่นอนค่ะ คุณจะได้เงินเดือนนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังให้คุณโฟกัสแต่สิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณนะคะ ไม่ต้องมีข้อแม้ว่าเราทำงานแทบตาย หัวหน้าไม่เห็นหัวไม่เอาค่ะนะคะ มองแต่สิ่งดีๆ คิดแต่สิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะมาหาเรา ถ้าเราคิดแต่สิ่งร้ายๆสิ่งร้ายๆก็จะเข้ามาหาเรา เราปลูกอะไรก็จะได้แบบนั้น เหมือนเราถ้าเราปลูกพริก เราจะให้เป็นมะม่วงก็คงไม่ได้จริงไหมคะ ถ้าเราปลูกมะม่วงเราจะให้เป็นมะละกอก็คงไม่ได้ เพราะอะไร เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าปลูกอะไรได้อย่างนั้น อยู่กับตัวเองให้เป็นค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Justice นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมทุกเรื่องราว คุณปรารถนาสิ่งใดแล้วนะคะ ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วค่ะนะคะ เรื่องการเงินเรื่องการทองนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง เมื่อคุณเชื่อมั่นและศรัทธาคุณมีดีมากกว่าที่คุณคิด ถ้าคุณจะออกจากงานนะคะ ที่ทำงานใหม่ก็ดีกว่าที่คุณคิดนั่นเองนะคะ เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าคุณไม่ออกจากงาน คุณจะได้เดินทาง การเดินทางจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองการงานของคุณ งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ หรืออะไรของคุณก็ตาม โปรเจกต์หุ้นส่วนนะคะ บางคนจะได้ไปงานแต่งงาน บางคนจะได้รับเงินนะคะ จากโปรเจกต์ใหม่ๆของเจ้านาย หรืออะไรก็ตามแต่ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ คุณจะได้ไปเฉลิมฉลองนะคะ เกี่ยวกับนะคะ ธุรกิจการงานโปรเจกต์ของคุณที่คุณดีลงานกับคู่ค้าได้ แล้วคุณได้รับผลประโยชน์มากกว่าคู่ค้าของคุณเป็น10เท่า นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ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 นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นี่คือความสุขบ้านของคุณนะคะ อาณาจักรของคุณ10ถ้วย มีทรัพย์ มีสิน เมื่อคุณเดินออกมาจากพลังงานอ่อม พลังงานยม พลังงานอคติ พลังงานที่คิดลบๆ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเมื่อคุณนี่แหละพลังงานที่คุณไม่รู้ว่าคุณโคตรมีดี คุณโคตรมี sixth sense นะคะ sixth sense หรือว่าพลังงานบวกๆของคุณที่คุณไม่ได้ดึงออกมา คุณไปอยู่นะคะ กับพลังงานลบๆ ไปอยู่กับความคิดลบๆ ที่ใครสุ่มให้คุณก็ไม่รู้ ถ้าคุณอยากเป็นราชสีห์ตัวที่6 คุณจะต้องเอาตัวเองไปอยู่กับราชสีห์ ถ้าคุณอยากเป็นพญานกอินทรีคุณก็จะต้องเรียนรู้การก้าวบินแบบพญานกอินทรีแล้วคุณจะเป็นพญานกอินทรีตัวที่6นั่นเองค่ะ แล้วนี่อะไรคะ ความสุขของคุณบ้าน นะคะ10ถ้วยคือความสุขล้นเหลือ ความสุขที่คุณที่ใครคนอื่นหาไม่ได้เหมือนคุณอีกแล้ว บ้านของคุณครอบครัวของคุณไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็ก ความสุขคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลอง ถึงเวลาที่คุณจะได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้แล้ว ภายในกี่เดือน ภายใน4วัน4สัปดาห์นะคะ4วัน4สัปดาห์อย่างเร็วนะคะ นี่แหละค่ะความสำเร็จเพราะมันขึ้นนะคะ เร็วมากนั่นเองนะคะ แล้วนะคะ ภายในปีนี้ด้วยซ้ำนะคะ ไม่เกิน3อาทิตย์ ชีวิตของคุณจะโคตรดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้น บางคนเร็วกว่านั้น4วันด้วยซ้ำนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะได้ เห็นหนทางใหม่ๆ ช่องทางทางด้านการงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเลือกไหม ความสำเร็จครั้งใหม่ในชีวิตคุณ โอกาสก้าวหน้า มีทางสองทาง ไม่ต้องยึดติดทางใดทางหนึ่ง เพราะคุณเดินทางสายกลางเรียบร้อยแล้ว คุณจะไปซ้ายไปขวาคุณรู้ เพราะคุณคือราชาถือไม้เท้า และคุณคือ The Empress นะคะ ธุรกิจการงานแม้ว่าจะมีปัญหามากมายเท่าไหร่ ครอบครัวของคุณ คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งแน่นอนค่ะ นี่คือบ้านหลังใหญ่ของคุณณช่วงเวลานี้จะมีแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ เติมเต็มพลังงานดีๆ ให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะสาธุ สาธุ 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 เราบอกแล้วไง เฟยก็คือเฟย กู้เฟยก็คือกู้เฟยนะคะ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกค่ะ พลังงานที่สาธุ สาธุ สาธุ นี่คืออะไรคะ นี่คือ10เหรียญ คุณอยากนะคะ นี่คือความมั่นคงและร่ำรวยแบบยั่งยืน 10เหรียญ เราบอกแล้วไงว่าคุณมีทางเลือกหลายทาง คุณเป็นคนฉลาด แล้วคุณจะไปทางไหน ก็มีแต่ทรัพย์สินเป็นของคุณนับจากนี้ เฟยก็คือเฟยนั่นเองนะคะ ไม่มีใครเลียนแบบคุณได้ คุณนี่แหละคือ number one นี่ค่ะ นี่คือ10เหรียญ ทรัพย์สมบัติจะเป็นของคุณเมื่อคุณมีพลังงานที่ดี คุณไม่มี negative กับผู้อื่นและกับตนเองด้วยนะคะ เมื่อมีคนมาลอกเลียนแบบงานคุณก็ปล่อยวาง เราพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นมากกว่าเขานะคะ แม้เขาอะไรที่มันเป็นของก๊อปปี้มันก็คือกล่องก๊อปปี้อะไรที่มันเป็นของพรีเมียมมันก็คือของพรีเมียมอยู่วันยังค่ำนะคะ คุณเห็นไหมคะสินค้าแบรนด์เนมหลายๆตัวแม้จะมีคนก๊อปปี้แต่เขาก็ไม่สามารถราคามันก็ต่างกันอยู่แล้วเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนตัวคุณของคุณคือเกรด A ก็คือเกรด A นะคะ แม้จะมีการก๊อปปี้ยังไงก็ไม่สามารถคุณปล่อยวางค่ะ แล้วพัฒนาตัวเอง แล้วนี่คือ10เหรียญ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ครอบครัวของคุณ10เหรียญนะคะ10เหรียญแล้วก็10ถ้วยรวยเรื่อยๆรวยรวยฉ่ำๆในปี 2025 ไม่เกิน4วันหรือ10สัปหรือ4สัปดาห์นั่นเองนะคะ นี่คือ2อย่างช้านะคะอย่างช้า2เดือน2เดือนค่ะทุกคนเนี่ยค่ะมีทั้งเงินมีทั้งงานครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์รวยเหลือๆเตรียมตัวเฉลิมฉลองค่ะเพราะคุณได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยจนลูกหลานนี่คือคลังสมบัติของ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์คุณเห็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไหมคะโฟกัสไหม นี่ค่ะปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาเฝ้าทรัพย์คลังสมบัติของปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาส่งให้คุณแล้วนั่นเองนะคะ จงรับพลังนี่คือพลังงานของคุณไม่ใช่พลังงานของแม่หมอพลังงานที่คุณส่งมายังไพ่นั่นเองวันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ